FIFA 555 เว็บฟุตบอลที่ดีที่สุด มั่นคง ฝากเร็ว ถอนง่าย แอดไลน์มาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่
Here is how Manchester United line.
ช่อง NAWENG ROVER นะครับ
Number 1,
ตอนนี้ครับทุกท่านอยู่ในเกม FIFA 20 นะครับ
David De Gea. Number 5,
ผมจะมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับเป็นการพบกันระหว่าง
Harry Maguire. Number 23,
เจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์
Luke Shaw.
ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีม
Number 6, Paul Pogba. Number 9,
ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับผม
Anthony Martial.
มาดูกันครับว่าคู่ นี้ใครเป็นผู้ชนะนะครับ
And number 25, Odion Ighalo.
ซึ่งช่วงนี้ครับไม่มีบอลแข่งนะครับผม เนื่องจาก โรคระบาดของไวรัส 19 ครับโควิด -19 นะครับทำให้บอลต้องเลื่อนไปหลายลีกนะครับก็เลยไม่มีบอลดูช่วงนี้นะครับผม ถึงมีบอลดูครับก็มาดูบอลที่ช่องผมได้ครับที่ช่อง NAWENG ROVER นะครับ เพื่อนๆอยากดูคู่ไหนก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับส่วนวันนี้ผมจัดคู่นี้ให้ครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดนะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับที่ยังไม่กดติดตามช่อง NAWENG ROVER ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับ แล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับผม วันนี้ครับแมนยูครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับวันนี้ผมจัดชุดใหญ่ให้เลยนะครับวันนี้ หน้าเป้าครับเป็นอีกาโลนะครับบ็อกบาบูโน่เฟอร์นันเดสลงครบนะครับ และนี่คือรายชื่อผู้เล่นจริงๆครับของทางฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะฮะ
Thank you, Old Trafford. Enjoy the game.
มาในระบบ 4-3-3 นะครับผม เอาละครับเกมในค่ำคืนนี้ครับ กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ค่ำคืนสิ กลางวันนะครับแหมเอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม ก่อนอื่นครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมFIFA 555 นะครับ เป็นเว็บฟุตบอลดีสุดในตอนนี้นะครับมีความมั่นคงฝากถอนได้โดยบริการ 24 ชั่วโมงครับ เว็บ FIFA 55 ครับมีครบที่เว็บเดียวนะครับผมสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาครับมาดูกันที่เกมนะครับแมนยูเจ้าบ้านนะครับวันนี้ครับมาในชุดเสื้อสีแดงกางเกงสีขาวครับบุกจากซ้ายไปขวา ส่วนทางทีมเยือนครับ มาดริดนี่มาในชุดเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวบุกจากขวาไปซ้ายครับ จังหวะนี้ครับมาเซโลครับโดนทำฟาวล์นะฮะ พร้อมกับเสียงโห่ของแฟนบอลเจ้าถิ่นนะครับ มาเซโลวางยาวลูกนี้มา บอลเป็นของทางแมนยูนะครับ โหแม็กโทตรงนี้ทำพลาดครับ เบนเซม่ายังงัดกันอยู่กับลินเดลอฟ ยังบังบอลได้ดีนะครับ บอลที่ป็อกบาเล่นกับบูโน่ ป็อกบา ให้ที่อีกาโลพลิกบอลได้พาบอลขึ้นมาเองด้านขวามีทางมาซิยาว ไม่ให้ครับมาเองอีกาโล ดึงจังหวะครับ สับขาหลอกอีกโยกออกขวาอีกาโลโซโลเดียวบูโน่แม่ตรงนี้กักกันเองครับ ลามอส ไหลเข้ากลางมาที่โทนี่โคส คาเซมิโล ลูกาโมดริชครับมาที่คาวาฮาว เข้ากลางมา คาวาฮาว โคสฮะแม่ มาที่มาเซโลโทนี่โคสมิดฟิลด์ชาวเยอรมนีนะฮะโทนี่โคส ครับโดนแย่งได้เอาครับบูโน่เฟอร์นันด์ จังหวะสวนกลับจังหวะนี้ครับข้างในมีอีกาโล ถึงกรอบเขตโทษ cut back ลูกนี้มาแปด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโกล เอาละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจ้าถิ่นครับออกนำ1-0จากการยิงของ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมไม่ใช่อีกาโลนะฮะ เป็นทางมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ เรียบร้อยครับ1-0แมนยูครับออกนำเร็วครับในนาทีที่16นะฮะ จากการยิงของมาคัสแรดฟอร์ด ครับตอนนี้ครับ ทีมเยือนครับราชันชุดขาวนี่อยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะครับ มันนีครับพยายามต่อบอลขึ้นมานะตอนนี้ โมดิต คาซิมิโร่ครับ โมดิตมาทางขวาที่คาวาฮาวเบิ้ลมาลูกนี้ครับ เกเรตเบล ลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ แฮร์รี่แม็กควายครับโอ้วันนี้ทางฝั่งซ้ายของมาดริดนี่เอเดนอาซานี่ หายจากเกมเลยนะครับพี่น้องโอ้โห แม็กโทมิเน่ฮะ บูโน่เฟอร์นันด์อีกโลขอบอลไม่ให้ครับให้มาที่แม็กโทมิเน่เบิ้ลมันด้านซ้ายที่ลูกชอปาดเข้ามาอีกาโลซัดลูกนี้ กูตัวครับเซฟไว้ได้ แมนยูครับพลาดโอกาสขึ้นนำ 2-0 ครับแต่ยัง ของบอลอย่างต่อเนื่องนะครับ เฟอร์นันด์มาที่แม็กโทมิเน่ เฟอร์นันด์ ให้มาที่ป็อกบา ยกมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ด ครึ่งบอลดึงจังหวะสวยตัดเข้าในเลี้ยงจี้เข้ามากดด้วยขวาแม่ลูกนี้บอลมัน ออกหลังครับตรงนี้โอ้โหพยายามที่จะปั่นด้วยขวานะครับนี่ครับ โอ้ผ่านมาจะครึ่งชั่วโมงแรกนี่ ทางมาดริดนี่ยังตั้งเกมไม่ได้เลยตอนนี้ครับ บอลที่มาเซโล โทนี่โคส คาเซมิโร่ฮะ โมดิตมาด้านซ้ายที่อาซาเอาครับอาซาได้จับบอลแล้วให้มาที่เบนเซม่าจะคืนอาซาแต่รุ่นนี้แรงไปหน่อยนะครับ บอลอยู่ที่มาซิยาว ให้มาที่เฟอร์นันด์ตอกส้นที่ป็อกบามีพื้นที่ยาวๆไปป็อกบา ซ้ายมีขวามีป็อกบาให้มาที่อีกาโลจะยิงแม่ลามอสแย่งบอลไม่ได้ก่อนครับเอาครับจังหวะสวนกลับของทาง เรอัลมาดริด มาเซโลครับเล่นกับลามอสคาซิมิโลมาที่มาเซโล คืนคาซิมิโล คาซิมิโลครับมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนนะ ยกมาที่อาซาครับเอาบอลลงสวยอาซาตัดเข้าในเปิดลูกนี้มาแม่แม็กควายมงทิ้งไว้ได้ เพื่อนครับที่อยากหาความท้าทายความเร้าใจนะครับผมก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับที่ FIFA 55 นะครับมีครบจบที่เว็บเดียวนะครับผมสนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับแมนยูครับมาซิยาวเอามีพื้นที่ครับ มาครับรถด่วนขบวนสุดท้ายมายาวๆมาเซโลตามไม่ทันแน่นอนจังหวะนี้ถึงกรอบเขตโทษ cut back มาที่บูโน่เฟอร์นันด์เรียบร้อยครับโกล เอาละครับแมนยูออกนำ2-0ครับจากยิงของบูโน่เฟอร์นันด์นะครับเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกแรกกับลูก2นี่เหมือนกันเดะเลยครับ ตัดบอลได้ก็เจาะทางด้านซ้ายของทางเรอัลมาดริดนะครับแม่2-0นะครับผม เพื่อนๆครับรับชมและถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับ NAWENG ROVER แฟนเพจครับแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม สนใจก็กด ได้เลยนะครับผม NAWENG เกมเมอร์ครับเป็นช่อง live stream เกมนะครับผม เพื่อนก็กดติดตามได้ครับผมไลฟ์เกม FIFA ออนไลน์ 4 กับ FIFA 20 นะครับผม เอาครับบอลที่ป็อกบา ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับ เฟอร์นันด์มาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจะคืนเฟอร์นันด์ครับโดนดักบอลได้
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes
คาเซมิโร่ โทนี่โค้ช ครับ เป็นเซมาเบิ้ลคืนนี่ โค้ชไหลต่อมาที่คาเซมิโร่ทางขวามีเกรดเบล
added time.
กรรมการครับทด2ที่ครับครึ่งแรก คาเซมิโร่คืนนี้เกรดเบล ยังไม่ยิงโมดิตยังเคาะกันอยู่คาเซมิโร่ไหลต่อมาลูกนี้ยังไงโอ้โห บอลมันไปไหนครับแม่ ดีอาร์คว้าบอลไม่ได้ครับแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ การจำลองแมตช์ครับระหว่างแมนยูกับเรอัลมาดริดครับยังเสมอเป็นทางแมนยูครับคือออกนำ2-0ครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับผม เอาละครับผมครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันครับสถิติภาพรวมในครึ่งแรกนะครับ แมนยูนี่โอกาสยิงเยอะกว่าครับแล้วก็ได้2ประตูครับส่วนการครองบอลนี่เป็นทางเรอัลมาดริดทำได้ดีกว่านะครับแต่ยังไม่มีสกอร์นะครับ โอ้ตั้งแต่ผมทำคลิปมาผมว่าสนามกลางวันนี่ ดูสดใสกว่ากลางคืนนะครับถือว่าสวยกว่าครับหญ้าเขียวขจีมากนะครับผม เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปช่วงกลางวันนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูแบบโปร่งใสดีนะครับ แม็กควายครับมาที่ป็อกบา พอป็อกบาเฟอร์นันด์ อีกาโลพลิกบอลได้อีกาโลมาเองไหลนั้นซ้ายที่แรดฟอร์ดกระชากหนีทางคาวาฮาว ถึงหลังเปิดมาเสาสอง ลูกนี้ ขึ้นไม่ถึงครับทางมาซิยาว ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูครับของทางฝั่งทีมเยือน กูตัวลินสั้นกับลามอส มาเซโล คาซิมิโล ทางขวาสุดมีคาวาฮาวครับแต่เลือกมาที่เกรดเบล ลูกนี้เอาเกรดเบลครับ กระชากครับ กระชากยาวๆเสาสองมีลูกนี้แหละเรียบร้อยโกล เอาละครับเรอัล มาดริดครับตามตีไข่แตกครับเป็นสกอร์1-2จากการยิงของเอเดนอาซานะครับ เหมือนลูกนี้เหมือนจะไม่มีอะไรครับเกรดเบลครับ ใช้ความถึกครับ วิ่งมาโอ้โหบอลตกพื้นก่อนนะครับ บิซาก้ากะจังหวะบอลตกผิดนะเนี่ยฮะ กลายเป็นเตะว่าวครับแล้วก็บอลเข้าทางเอ็นอาซาเรียบร้อยครับ1-2ในนาทีที่55นะครับ ผม
Real Madrid goal, number 7, Eden Hazard.
แม็กโทมิเน่ บูโน่เฟอร์นันด์โยกลูกนี้ไม่ผ่านทางโทนี่โค้ชนะ โทนี่โค้ชนี่เคี่ยวกันเยอะนะครับ คาวาฮาว เล่นกับโมดิตเอาครับโดนตัดบอลได้ อีกาโล รอเพื่อนเติมครับอีกาโลให้มาที่มาซิยาวคืนที่แม็กโทมิเน่ด้านซ้ายมีแรดฟอร์ดเอาครับทะลุช่องมาจังหวะนี้ มาคัสแรดฟอร์ด cut back มาที่บูโน่เฟอร์นันด์กดด้วยขวาเรียบร้อย ยิงมายิงกลับไม่โกงนะครับผมเรียบร้อยครับ3-1ครับแมนยูครับออกนำห่างครับตอนนี้เป็น3-1แล้วนะครับ จากการยิงของบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับโอ้โหกดด้วยขวาครับเนี่ย เรียบร้อยครับตอนนี้ครับบูโน่เฟอร์นันเดสครับมีโอกาสลุ้นทำแฮตทริกด้วยตอนนี้แม่ ในทีที่60พอดีเลยครับบูโน่เฟอร์นันด์หรือว่าบูโน่เฟอร์นันเดสครับแล้วแต่จะเรียกนะครับผม ตามสะดวกเลยนะครับผม ถ้านึกถึงฟุตบอลนะครับอย่าลืมนึกถึง FIFA 55 นะครับผม เว็บฟุตบอลกีฬาที่ดีสุดในตอนนี้นะครับมีครบจบที่เว็บเดียวนะครับผมสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โทนี่โคสไหลด้านซ้ายที่เอเดนอาซาตัดเข้าในอาซาตอนนี้เริ่มแผงฤทธิ์แล้วตอกส้นมาที่มาเซโล อาซาเลาะออกเข้าในแม่ตรงนี้ไม่ผ่านบิซาก้านะฮะ เฟอร์นันด์ผาบอลจี้ขึ้นมา เฟอร์นันด์ทางขวามีซ้ายมีเลือกที่อีกาโลแทงด้านขวานี้ไม่ทันครับมาซิยาว เอาครับมีการขยับแล้วตัวนี้ครับ แม็กโทมิเน่โดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางเนมันย่ามาติดลงมานะฮะ แมนยูครับเจ้าบ้านเปลี่ยนก่อนนะตัวนี้ บอลที่ลูก้าโมดิชโยกมาด้านซ้าย ติดบีซาก้าครับ บอลอยู่ที่มาซิยาว เฟอร์นันเดส อีกาโลพลิกบอลได้ครับ บูโน่ขอบอลเป็นช่องไม่ให้ฮะ อีกาโลดึงจังหวะแทงมาที่บูโน่แฮตทริกหรือเปล่าวันนี้โอ้โหกูตัวปฏิเสธลูกนี้ไว้ได้นะครับแม่ มาซิยาครับโดนถอดออกแล้วนี่ครับนายส่งทางดานิเอลเจมลงมานะครับ ลูกนี้โอ้โหแรดฟอร์ดเกือบไปครับ คู่นี้ครับใครกดสกอร์สูงนี่มีเฮแน่นอนนะครับผม สกอร์รวม4ลูกแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมถึง FIFA 55 ด้วยนะครับถ้านึกถึงสกอร์สูงนะสกอร์สูงสกอร์ต่ำ ว่ากันไปนะครับ แรดฟอร์ดตัดบอลได้ครับ เฟอร์นัน ด์พลิกบอลได้ทางซ้ายมีเลือกแทงดูช่องมันโอ้โหนี่ไม่ถึงทางอีกาโร่นะครับ เกรเบลครับโอ้โหนี่ลงมาช่วยเกรับเยอะครับวันนี้เกรเบล วารานครับลาเฟลวารานที่เซอร์จิโอรามอสวางมาที่ เกรเบล เกรเบลให้มาที่ ลูก้าโมดิช เบนเซม่า แทงนี้ไม่ถึงทางลูก้าโมดิชนะครับ เอาครับตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันนะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึง10นาทีนะตอนนี้ เอาครับอิกาโลตัดบอลได้อิกาโลครับมีพื้นที่ครับเอาครับอิกาโล กดด้วยซ้ายแม่บอลมันไม่ตรงกรอบตรงนี้โอ้โหต้องชมกูตัวครับที่ออกมาตัด ที่ออกมาบังมุมได้ดีนะครับโอ้ มาเซโลครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางเมนดี้ลงมาตอนนี้ครับ เอาเกือบลั่นครับทางมาดริด วาราน โมดิช มาที่โทนี่โค้ดยกมาด้านซ้ายที่ อาซา ครับมาที่คาซิเมโร่เบิ้ลมาที่ ใครเอ่ยอาซาคาซิเมโร่วันทูกับคาซิเมโร่ครับ เปิดเข้ามาได้โมงลูกนี้แม่แต่บอลน้ำหนักมันเบาไปหน่อยนะครับ เด็กครับเตะสาดยาวขึ้นมา คาโลเก็บบอลได้ คืนมาที่เฟอร์นันด์ จี้มายาวๆเป็นช่องไม่ให้ครับให้มาที่ป็อกบา ยกมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดแต่ผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าตรงนี้ ครับตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ กรรมการครับทดเวลาบาดเจ็บการแข่งขันในวันนี้ครับ 3 นาที
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
แรดฟอร์ดมาอีกแล้ว แรดฟอร์ด
of added time.
กระชากหนีวารานไม่ผ่านแต่ผู้ตัดสินยังให้ฟาวล์ครับลูกนี้ บอลอยู่ที่เฟอร์นันด์นะฮะ มาดูลูกสูตรของแมนยูครับ เปิดมาเสาไกลอ้าวมีครับมีอยู่ บิซาก้าทันไหม ทันนะฮะเอ้ยแรดฟอร์ดนะครับผม คาโลครับแรดฟอร์ด มาติดอ๋อแล้วครับผู้สิครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้วนะครับผมการจำลองแมตช์ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดครับจบลงแล้วครับก็เป็นทางแมนยูครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์3-1นะครับผมส่วนคู่หน้าครับคลิปหน้าเพื่อนให้ผมนำคู่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันเข้าวันได้นะครับผมวันนี้ผมเปิ้ลเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
FIFA 555 เว็บฟุตบอลที่ดีที่สุด มั่นคง ฝากเร็ว ถอนง่าย แอดไลน์มาเลยค่ะ